ทุกคนอยากจะเห็นวิว แต่น้อยคนที่จะยอมเหนื่อยปีนเขา ใครใครก็อยากไปถึงจุดสูงสุด อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีร่างกายที่ฟิต อยากมีเงินใช้ไม่ขาดมือ อยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่รัก อยากถูกยอมรับ อยากโดดเด่น อยากได้คำชม แต่พอถึงเวลาต้องลุยจริง ถึงเวลาต้องเจ็บ ต้องล้ม ต้องลุกขึ้นแต่เช้า ต้องปฏิเสธปาร์ตี้ ต้องซ้อมในวันที่ไม่มีแรง ต้องอดทนในวันที่อยากสบาย ต้องเดินคนเดียวในวันที่ไม่มีใครเชื่อถือในตัวเรา กลับมีน้อยคนนักที่จะยอมเดินต่อ คนส่วนใหญ่อยากเห็นแค่วิว แต่ไม่ยอมปีนเขา พวกเขาอยากได้รางวัลด้วยไม่ต้องเหนื่อย อยากได้ผลลัพธ์โดยไม่ต้องเจอความล้มเหลว อยากเป็นเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ยอมผ่านเส้นทางแบบที่เขาเคยเดิน ชีวิตจริงมันไม่มีลิฟต์ขึ้นยอดเขา คุณต้องปีน คุณต้องล้ม คุณต้องกลัว คุณต้องอยู่กับความไม่แน่นอน คุณต้องเผชิญหน้ากับเวอร์ชั่นที่แย่ที่สุดของตัวเอง ก่อนจะได้เห็นวิวที่ดีที่สุดในชีวิต คนที่ยอมรับกระบวนการมีโอกาสสำเร็จมากกว่า คนที่โฟกัสเป้าหมายถึง 70% เพราะคนที่รับมือกับความเหนื่อย ความล้มเหลว และความช้าได้ คือคนที่มีวินัยมากกว่าความฝัน เพราะฝันโดยไม่มีวินัย มีแต่ภาพสวยๆในหัว แต่วินัยที่ลงมือทำแม้ไม่มีเสียงปรบมือ มันจะพาคุณไปถึงยอดเขาที่คนอื่นได้แต่มอง คนที่เห็นวิว คือคนที่ผ่านความโดดเดี่ยวมาแล้ว ยอดเขาไม่มีคนเบียดเสียด เพราะมีน้อยคนมากที่กล้าทนความเจ็บปวด ความเหงา และความไม่แน่นอนตลอดทาง คุณจะมีวันที่อยากยอมแพ้ คุณจะมีวันที่สงสัยตัวเอง คุณจะมีวันที่ใครๆไม่เข้าใจคุณ แต่จงอย่าลืม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ในหุบเขา คุณเกิดมาเพื่อไต่ขึ้นไป แม้ไม่มีใครปีนไปกับคุณด้วยก็ตาม อย่าหลงกลภาพสำเร็จไวที่คุณเห็นในโซเชียล อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่กำลังอยู่บนยอดเขา เพราะคุณอาจอยู่แค่ก้าวที่10จากพัน แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณกำลังแพ้ มันแปลว่าคุณกำลังปีนอยู่จริง อยากได้วิวต้องยอมปีน ไม่ต้องเก่งก่อนถึงจะเริ่ม ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องมีทุกอย่างพร้อม แค่เริ่มปีน แม้จะยังไม่มีใครเห็น แค่ลุยต่อ แม้จะเหนื่อยจนขาอ่อน แค่ไม่ยอมแพ้ แม้จะเจ็บจนร้องไห้ เพราะวิวที่คุณฝันถึง มันไม่ได้อยู่บนจอมือถือ แต่มันอยู่บนยอดเขาที่คุณกำลังไต่ขึ้นไปทีละก้าว ไม่มีใครเห็นคุณตอนปีน แต่ทุกคนจะหันมามองคุณ ในวันที่คุณยืนอยู่ข้างบน ขอแค่อย่าหยุด